สวัสดีครับ กลับมาพบผมอีกครั้งแล้วนะครับนก VB แน่นอนครับทุกครั้งที่เรากลับมาพบกัน ผมคงต้องมีอะไรดีๆ อะไรเด็ดๆ มานำเสนอ อย่างเช่นวันนี้นะครับ ผมก็มี เครื่องยนต์อยู่หนึ่งรุ่น ที่จะนำมาเสนอ และเป็นเครื่องยนต์เทคโนโลยีใหม่นวัตกรรมใหม่ที่ทางบริษัท VB Engine ของเราเนี่ยภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างยิ่ง มาดูกันเลยดีกว่าอยู่ด้านหลังผมนี่เอง นี่ไงครับ ตัวนี้คือเครื่องยนต์ Predator รุ่น EFI หัวฉีด 28 แรง 750 ซีซี 2 สูบ V-Twin ฟังไม่ผิดครับ ตัวนี้คือรุ่น EFI 28 แรง 2 สูบ V-Twin VB Engine เป็นผู้นำด้านเครื่องยนต์อเนกประสงค์ เราก็คงไม่รอช้าที่จะเอาของดีๆ แบบนี้มานำเสนอ แล้วก็มามอบให้กับคุณลูกค้าได้เป็น จับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันดูนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราลองมาดูไล่ดูกันแต่ละจุดแต่ละจุดก่อนว่า เครื่องยนต์ตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้าง อันดับแรกเลยเนี่ยลองดูตรงนี้นะครับ เป็นรุ่นกุญแจสตาร์ท นะครับทำให้ง่ายต่อการที่จะใช้งานคุณลูกค้าไม่ต้องไปดึง แต่เมื่อไหร่ที่ คุณลูกค้าคิดว่าตัวนี้เนี่ย ยังใช้ไม่ได้ เรามีแผน 2 เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทก็คือรุ่นมือดึงนะครับ ต่อมา ตัวนี้เนี่ยเรามี กรองอากาศ ที่เอาไว้คอยดักจับฝุ่น ละอองต่างๆ เพื่อไม่ให้ ให้อากาศที่ดีไหลเข้าไปเป็นตัวจุดระเบิด กรองอากาศตัวนี้เป็นกรองอากาศ2ชั้น เหมือนกับของรถยนต์ลองดูนะครับ นี่เลย สามารถถอดได้แล้วก็สามารถจะเอามาเป่า ได้เช่นกันนะครับ เรามาดูอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยจะเป็น oil cooler oil cooler ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับว่าตัวนี้เนี่ยทำให้เครื่องยนต์ไม่ร้อนเกินไป นะครับ กรองอากาศตัวนี้เป็นกรองเก็บเสียง นะครับ แล้วก็ ดูแลรักษาง่าย นะครับ ไม่ให้ร้อนมาก หลังจากที่เราดูเรื่องของกรองอากาศกันไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันในระบบการ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงกันดู เพราะจริงๆแล้วรุ่นนี้ การจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยใน EFI หรือ Electric Fuel Pump เนี่ยนะครับ มันจะจ่ายน้ำมันโดยผ่านกล่อง ECU ซึ่งกล่อง ECU เนี่ยก็คือ Electronic Unit Control นะครับ เป็นตัวควบคุมการสั่งจ่ายน้ำมันไปที่ หัวฉีดนะครับ ตามความเร็วรอบของผู้ใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงไปที่ หัวฉีดเนี่ยหัวฉีดเขาก็จะจ่ายแบบละอองฝอยเป็นเม็ดละเอียดมากๆนะครับสำคัญเลยในยุคนี้คือประหยัดได้ถึง 25% เลยครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับตัวนี้ประหยัดได้ถึง 25% จริงๆอัตรา เร่งรอบ smooth นะครับไม่ต้องไปกังวลเลยเรื่องว่าจะมีปัญหารอบติดๆดับๆขัดๆเพราะสมองกลของECU ตัวนี้จะเป็นคนประมวลผลให้เองว่าต้องการน้ำมันเท่าไหร่อากาศเท่าไหร่และเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ในนี้เป็นตัววัด ว่าเขาจะสั่งน้ำมันจ่ายไปเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้ คือ เครื่องยนต์อเนกประสงค์ EFI 750 cc 28 แรงม้าคุณลูกค้าบางท่านจะบอกว่าอ้าวแล้วทำอย่างอื่นได้ไหมได้ครับไม่จำเป็นต้องใช้อยู่กับเรืออย่างเดียวสามารถ apply ไปใช้กับ product หลายๆอย่างที่คุณลูกค้าต้องการเพราะจริงๆแล้วตัวนี้คือเครื่องยนต์อเนกประสงค์ผมบอกได้เลยว่าดูอย่างเดียวไม่รู้หรอกครับว่าดีแค่ไหนแต่ถ้าอยากรู้ว่าดีแค่ไหนต้องลอง สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ นะครับถ้าคุณลูกค้าสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรแล้วเนี่ยทาง ฝ่ายเทคนิคนะครับแล้วก็ฝ่ายการตลาดของเราจะมีข้อมูลพร้อมตอบข้อเสนอข้อซักถามของคุณลูกค้าคุณลูกค้าสามารถดูได้ตามที่อยู่ตรงนี้นะครับลองดูนะครับลองดูถ้าสะดวกตรงไหนก็ติดต่อตรงนั้นสำหรับวันนี้ผมเองก็คงต้องขอโอกาสลาไปก่อนแล้วก็ถ้ามีอะไรเด็ดๆดีๆจะเข้ามานำเสนอให้อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ